สวัสดีครับผมช่างน้อยไมโครไพล์นะครับ วันนี้พามาชมโรงงานประกอบปั้นจั่นไมโครไพล์นะครับ ที่นี่เรารับผลิตนะครับตั้งแต่ตอกหนึ่งเมตรถึง ตอกได้หกเมตรนะครับ ช่วงนี้งานปั้นจั่นไมโครไพล์เข้ามาเยอะนะครับ ตอนนี้มีออเดอร์มาหกตัวเจ็ดตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไมโครไพล์หมดเลยนะครับ ใช่ครับหนึ่งตัวสองตัว สามตัวนะครับนี่ตัวที่สี่ขึ้นได้นิดนึงนะครับ ตัวที่ห้าเสร็จแล้วนะครับเราจอดรอข้างนอกรอทำสีนะครับ อีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ขึ้นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ความกว้างหนึ่งเมตรนะครับความสูงสามเมตร ยี่สิบนะครับ อ่าใครอยากได้ สั้นก็สั่งได้นะครับนี่ครับตัวโน้นเจ้าของเขาสั่งเอาสองเมตรแปดสิบนะครับ อันนี้เร่งเต็มที่นะครับ เพื่อให้ทันลูกค้าที่จะไปออกงานนะครับ มีรับงานไปแล้วนะครับมาสั่งเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น อ่าเดิมเป็นตัวรางเลื่อนนะครับอ่าเอามาเพิ่มเป็นแท็กนะครับ ตัวนี้เพิ่มเงินสองแสนนะครับถ้าใครจะทำนะครับ เอาตัวเก่ามาเพิ่มเงินสองแสนนะครับได้ตัวใหม่เลยนะครับ เป็นตีนตะขาบไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ เอาตัวเก่ามาทำเช่นกันนะครับตัวนี้ นี่นะครับยกตัวเก่ามา วินเดิมเครื่องเดิมตุ้มเดิมครับสามอย่าง อ่านอกนั้นทางเราออกให้หมดเลยนะครับ โครงสร้างขึ้นใหม่ทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับรอทำสีนะครับตัวนี้ เสาเข็มเราก็มีจำหน่ายนะครับ ไอ สิบแปด ไอ ยี่สิบสอง ไอ ยี่สิบหก เข็มกลมสปันยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับ อ่าลองทักทายกันเข้ามานะครับ วันนี้ครับมืดนิดนึงนะครับอ่าทำโอ เดี๋ยวไม่ทันส่งลูกค้านะครับ ของใหม่ราคาเริ่มต้นที่สามแสนหกหมื่นนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ อะไรเราจะเป็นเน้นจะเป็นของใหม่นะครับ ครับล้อนำนะครับ ล้อนำ roller นะครับเป็นของใหม่นะครับ นะครับ แท็กยางของใหม่นะครับนี่นะครับ แท็กยางนะครับของใหม่นะครับ เครื่องยนต์ก็ของใหม่นะครับ ชอบสีไหนเลือกได้เลยนะครับสั่งได้เลย หรือใครชอบสีนี้ก็สั่งกันเข้ามานะครับหรือไม่ถูกใจซื้อมาเองก็ได้นะครับ สีไหนครับ สั่งได้เลยนะครับ โอเคนะครับใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับอ่าโรงงานเราอยู่ที่อ่าลาดหลุมแก้วนะครับ หรือ search เข้าไปดูได้เลยนะครับอ่า โรงงานช่างน้อยไมโครไพล์นะครับ เป็น ใครสนใจก็ทักทายเข้ามาโทรสอบถามได้นะครับ เจิดไหนพี่ดูเบอร์หน่อยแป๊บนึง นี่นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับหจกช่างน้อยไมโครไพล์ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สาม สี่ แปด เจ็ด หก หกนะครับ จะสั่งเข็มหรือสั่งเครื่องนะครับ ตัวสั้นตัวยาวนะครับตอกสามเมตรสี่เมตรห้าเมตรหกเมตรได้หมดนะครับ หนึ่งถึงหกเมตรนะครับตัวสั่งได้เลยนะครับหรือจะเข้ามาดูก่อน ติดต่อมาครับผม สวัสดีครับ